เรามาเที่ยวไร่ชาระมิง ครับ น้องแถวนี้เขาเรียกอะไร แถวนี้เขาเรียกที่ไหน บริเวณเนี้ย
ไร่ชาละเม
ไร่ชาระมิงอ๋อนี่ไร่ชาระมิงอันนี้ของชาระมิงใช่ไหม
ใช่
อ๋อมาแล้วบริเวณนี้เขาเรียกอะไรสันอะไรนะ
ร้านกาแฟ
สันปักกิ๊บตำบลอะไรอ่ะ
ฤาษีแบ
แถวเนี้ยเขาเรียกตำบลอะไรนะ
อินทเคน
ฮะ
อินทเคน
อินทคี อ่า แล้วไร่เขาอยู่ไหนข้างบนนี่เหรอ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือไปหมดนี่เหรอ
ทั้งหมด ค่ะ
อ๋อเราก็ให้คนนอกเขาไม่ได้ให้เข้า
อ๋อ พอกำลังปรับปรุงอยู่
อ๋อกำลังปรับปรุงอยู่แต่ขายตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีอะไรแนะนำไหมคะ
มีอะไรแนะนำ นี่ไง
อ๋อที่นี่ก็คือชาฝรั่งนมค่ะ
ก็ต้อง
อ๋อชาฝรั่งนม
เป็นชาของพวกนี้มั้ง
เป็นชาฝรั่งหรือว่าของชาละมิง
ของชามีแต่เป็นชาฝรั่ง
พันธุ์ฝรั่งไงมันเป็นเอาใบชาพันธุ์ฝรั่งมาทำ เออ
ไม่ใช่
ลองหน่อยลองหน่อย
อ่า
ไหนๆมาถึงนี่แล้ว
ชาฝรั่งนมเย็นไหม
ได้ค่ะ
ใส่น้ำแข็ง
แล้วปกติคนขึ้นมาเยอะมาที่ข้างบนเนี่ย หรือไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีแล้วช่วงนี้เขาโดนน้ำปีนกันหมดอะค่ะ
อ๋อ ฮะ
เขาไปเล่นน้ำกันหมดอะค่ะ
ได้น้ำแถวไหน
ใช่ค่ะ
อ๋อมีน้ำมีน้ำตกอะแถวนี้
อ๋อใช่ค่ะบางคน มาเดี๋ยวนี้ใกล้ถึงปีใหม่แล้วค่ะ
อ๋อเล่นสงกรานต์
อ๋ออ๋อสงกรานต์สงกรานต์เขาไปวัดกันส่วนใหญ่แล้วข้างบนนี้เป็นหลวงพ่อบัวเกตหรือเปล่าไปทางไหนอะหลวงพ่อบัวเกต
ค่ะ น่าจะทางนี้อะค่ะ
ทางนี้เหรอ
ค่ะน้องก็บ่ค่อยรู้จักค่ะ เป็นคลิปค่ะนับถือคลิปค่ะเนาะ
ฮะ อ๋อน้องเป็นคริสต์เหรออ๋อ
ค่ะ
เออ
คริสต์เขามาถึงนี่เหมือนกันนะ แล้วโบสถ์คริสต์อยู่ไหนไม่เห็นมีเลย
นี่ค่ะ
อ๋อตรงนี้เหรอโบสถ์คริสต์
ค่ะ
อ๋อคริสตจักรเขาอยู่นี้โอ้ดินบุยนั้นก็สวย น่านั่งน่านั่ง
ใช่ใช่จะได้มุมเลยแล้วก็
มุมนี้ก็สวยแต่ก็ย้ายไปย้ายมาไม่มีใครมากินกับเราอยู่แล้วมีเราแค่นั้นเอง
<laughs>
ผมเอาไอ้นี่แล้วกันอะอะไรอร่อยอ่ะน้องว่าอะไรอร่อยชาใช่ไหม
อะไรหมดเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
หรือเราจะเอากาแฟแต่เรามาถึงชาทั้งทีอะนะ
แต่ที่นี่ปลูกกาแฟด้วยปะ
ผูยงค่ะ
ของไร่ชาลามิงด้วยปะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อของชาลามีหมดเลย
อ่า
ค่ะ
ก็เอาชาเย็น ใส่นมหนึ่งแก้วก่อนเนาะแล้วก็เอากาแฟด้วยเนาะ
แล้วนี่มันมีนี่ไงเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่เลย
เออ ก็เอาเป็นคาปูชิโน่เย็นอีกแก้ว
แล้วก็อะไรชาเย็นไง
ชาชาสั่งเข้าไปแล้ว
อ๋อชาสั่งไปแล้วโอเค
เออชาฝรั่ง
เราลองดู นี่ครับวิวสวยมากเลยครับ ไม่ค่อยมีคนขึ้นมานะครับตรงนี้ หายากหายาก <laughs> ข้างในปิดเหรอเนาะ แล้วหลวงพ่อบัวเกตไปไหนทางนี้ป่ะ หลวงพ่อบัวเกตอะ ไอหมู่บ้านตะกี้เหรอแต่กิ๊ดเนี่ยเอาต้องลงไปก่อนใช่ไหม อ่าครับผมครับขอบคุณครับ อ๋อไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเนาะข้างบนไม่เกี่ยวเนาะข้างบนเป็นอะไรอะชาลามิงเหรอ
เป็นศูนย์พัฒนาสังคม
อ๋อ
มีวัดดอย
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ นี่ครับ ตื่นอกตื่นตาตื่นใจ โอ้ต้องระวังนะเนี่ย เสียวเลยเสียวเลย ไม่ใช่ข้างบน ข้างบนมันเป็นศูนย์พัฒนาอะไรที่เขาบอกสังคมเนี่ยต้องไอ้ตะเกียหมู่บ้านตะกี้ที่เราผ่านมาน่ะ
ไม่แต่เนบอกว่าขึ้นไปอย่างเดียวนะแค่โลกว่าก็ถึงแล้ว
ไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่
น้องสาวใช่ไหม
ขึ้นไปเหรอเขาบอกเขาเป็นข้างบนมันเป็นศูนย์ อ๋อพี่ขึ้นไปเป็นเจดีย์อย่างเดียวแล้วมีพระอะไรอยู่ไหม
เขากำลังสร้าง
อ๋อกำลังสร้างอยู่
ครับ
อ๋อหรือว่าของข้างล่างนี้เขาไปสร้างไว้ข้างบนแต่ไม่มีกุฏิสงฆ์อยู่ใช่ไหม
ไม่มี เขากำลังสร้าง
อ่าเข้าใจละ
พี่มาจากไหนนี่ก่อน
ผมมาจากกรุงเทพ
อ๋อ
เลาะมาเรื่อย
อ๋อ
ผมมาส่งของอ่ะแล้วก็เลาะมาเที่ยวเรื่อย
อ๋อ
แล้วอยู่จากไหนอ่ะ
ผมอยู่เนี่ยผมอยู่แม่แตงอยู่ตรงวัดบ้านเด่นวัดบ้านเด่นไปเที่ยววัดบ้านเด่นเนี่ย
อ๋อ ไปไปละ
สวยนะ
อ่า
เออ นี่ก็ผมอยู่วัดบ้านเด่นแล้วมองขึ้นมาเห็นเจดีย์ไง ตามหาโอ้
อ๋อ
เนี่ยเจดีย์ปุ๊บ มองลงไป
อ๋อก็เลยมาเที่ยวตามเจดีย์
อ่าเห็นเจดีย์อยู่บ้านมองเห็นเจดีย์ทุกวัน
คนเชียงใหม่เอง
เออเขาเชียงใหม่
ผมไปมาหลายที่ไปหลวงตาม้าก็ไปเนี่ย
อ๋อ
มาหลวงตาม้าไหว้พระมาเรื่อย
แล้วพี่เข้าทางไหนเข้าทางไอ้บอกป้อมตำรวจเหรอหรือเข้าทางปากว่า
ผมเข้ามาทางไอ้ตำรวจอย่างเงี้ย
อ๋อตำรวจใช่ไหม
มันมีทางอื่นป่ะฮะ
มีทางนี้ออกปาก
อ๋อทางนี้เอางี้ง่ายกว่าใช่ไหม
ทางนี้เขาบอกว่าทางไม่ค่อยดี
ทางเอาที่นี้ไม่ดีแต่ทางตำรวจเป็นทางที่ดีกว่าแล้วอ๋อครับครับ
ใช่ แต่นี้มันจะชันหน่อยแล้วทางมันเข้าป่า
อ๋อ
แต่มันลัดเป็นทางลัดไง
อ๋อมันจะลัดกว่า
เดี๋ยวผมจะลองดูจะลองขากลับดู
ครับครับผม ลองดูพี่
ครับครับ
ไม่เคยมาเหมือนกัน
สวยนะสวยโอ้โห
แปลกดีไม่เคยเห็นแล้วสวยดี
วิวเขียว
อ๋อวิวสวย
เนี่ยนักสอนจอดี
ถามแล้วกูเข้าใจแล้ว ข้างบน เขาวัดข้างล่างนะไปสร้างเจดีย์ไว้ แต่ว่าข้างบนยังไม่มีกุฏิสงฆ์นี่เขาบอก แต่ว่าหลวงพ่ออยู่ข้างล่างเนี่ย แบบที่ไอ้ลาดลีนะ
ใช่ใช่
พึ่งชอบไปตามรังกันอยู่
ใช่พึ่งทำรังอยู่ต้นพึ่ง
อ๋อมันก็เรียกต้นพึ่ง ว่าแถวนี้มีสัญญาณด้วยนะพี่
มี
ไลฟ์สดได้เลยเนี่ย
เออ
อ๋อแจ๋วแจ๋ว อ๋อนั่นต้นพึ่ง
ใช้ได้เลยสวย
อันนี้อยู่ชาละมิงนะครับลามิง แปลกดีเหมือนกัน นี่ครับเห็น ทิวเขา เห็นทิวเขาเลยนะครับ บรรยากาศงี้กี้ถามน้องเขาละ ไม่ค่อยมีคนขึ้นมาแล้วโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับเขาไปเล่นสงกรานต์กันหมด เขาไปเล่นสงกรานต์กันหมด ให้ชมวิวเขา ข้างล่างเป็นชาลมิงอะนะตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่ ที่ถามเจ้าหน้าที่นะปกติให้คนเขาได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาไม่ให้เข้านะเขาปรับปรุง นี่กาแฟ นี่เป็นสารพัดมุม วิวงี้หาดูยากนะครับ พอดีก็ส่งพระไปเรื่อยๆฮะเรามาส่งพระ แล้วเขาบอกว่าข้างบนมีเกจิดังนะฮะ วันที่เราไปซื้อของ นะครับ ชื่อหลวงพ่อโบเกตก็เลยตามขึ้นมาปรากฏว่าข้างบนเนี่ยมี ชาละมิงมีไร่ชาละมิงอยู่ นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ชม นะครับ ใน YouTube อวยพรพาเที่ยวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกินชานะครับนอนไซรัป กับกาแฟนอนไซรัป ทางนี้เขาปลูกกันเองนะครับ ปลูกกันเอง นี่ สวยสวย บรรยากาศดีใช้ได้อยู่
อันนี้คาปูชิโน่
นี่คาปูชิโน่
อันนี้ชาฝรั่ง
นอนไซรัป ชาฝรั่งนอนไซรัป นอนไม่หลับเงี้ย นี่ แต่ไม่รู้ภาพจะชัดหรือเปล่านะแต่สัญญาณมันชั้นหนึ่งเลยนะสัญญาณดีนะน้องนะสัญญาณเน็ตนี่นะ
ใช้ทูป่ะ
สงสัยมันก็ทูมาฝังสัญญาณเนาะ ฝังเสาไว้ไง วางพาเที่ยวครับ
อ๋อมีขนุนโผล่ต้นมาด้วย
ฮะ ไม่ขนุนนะ อุตส่าห์เลื่อยขนุนโผล่ขึ้นมาเนี่ย วันนี้นี่อะไรนะกาแฟหรือชา
คาปูชิโน่
กาแฟคาปูชิโน่ นี่กาแฟนะครับ เรา สโลทั้งชาทั้งกาแฟ ไหนๆมาแล้วก็ นี่ชา ฝรั่งนะ ชาพันธุ์ฝรั่ง บรรยากาศดีๆนะครับ นี่ขนาดกลางวันยังไม่ค่อยร้อนเลย กลางคืนน่าจะหนาว
ชาอะไรปะ
ครับก็ อยู่แถวนี้ก็ สัญญาณเน็ตใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ก็ตอบลูกค้า นั่งกินอะไรก็ตอบลูกค้าไป มีสัญญาณเน็ตอยู่ นี่ครับ ร้านชาละมิง เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อวันนี้เขาปิดนะครับข้างใน มีแต่ร้านข้างนอกขายอยู่ เครื่องจากอังกฤษนะฮะพิชเนีย น่าจะเป็นเครื่อง เขาเรียกอะไร นวดชานะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อตะกี้เราแวะ ชาละมิงไร่ชาละมิง นะครับแต่แวะอยู่ข้างนอกเพราะว่า เขา ไม่ให้เรา ไปเยี่ยมข้างในนะครับผมเพราะว่าวันนี้เขาปิดซ่อมกัน เราก็จะเดินทางกันต่อไป เดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงพ่อเลยนะ ที่เกจิดังแถวนี้นะฮะไม่เป็นไรเราก็แวะเที่ยวไปเรื่อย เพราะเราจะมีนัดกันกับ คนส่งงานนะครับ ร้านแกะสลักส่งงาน ช่วง ตอน 4-5 โมงเย็น วันนี้เราก็จะแวะเที่ยวไปเรื่อยก่อนนี่ครับวิวเขาสวยๆนะครับ บรรยากาศสวยๆเสียดายครับวันนี้เขายังไม่เปิดให้เข้าชม เขาทำการปรับปรุงอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวใหม่ บรรยากาศดีนะครับบนภูเขาเลย หาชมยาก นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อวยพรพาเที่ยว เราจะพาท่านไปเที่ยวในบริเวณที่เที่ยวกันยากๆนี่แหละครับ
ทั้งยากทั้งง่าย
ทั้งยากทั้งง่ายก็จะไปนะ ไปกันหมด
ยากเมื่อไหร่จะได้ของเรา
ตามสภาพที่เราไปได้ มีอะไรก็ไปว่าง่ายๆนี่ตะกี้ที่เราจะขึ้นมาไม่ได้จะลงไม่ได้ลง นี่ก็คือบ้านอะไรสันปากคิดเลยนะ ไม่แน่ใจนะอาจจะผิดนะขออภัยเดี๋ยวต้องใกล้ๆดูอีกที ดูชื่ออีกทีนะบ้านปางคิดปางคิด ปางคิด นะครับอ๋อยังมีของกินขายเยอะด้วย
ใช่ จะเสีย